สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดู 5040D ครับ โอ้ เสียงเทอร์โบนี่อย่างเร้าใจครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> นะครับ 5040D ครับ ติดเทอร์โบ โอ้ เสียงนี่อาจจะไม่ลั่นครับ แต่ว่าเน้นเหมือนกับเครื่องคอมมันเร็วนะครับ เสียงจะคล้ายๆกับรถหกล้อเลยนะครับ เสียงเหมือนพวกเครื่องคอมมันเร็วนะครับ พลัง3สูบนะครับ
บอกเพื่อนว่าตั้งด้วยกันเลยเด้อเจ้าเดียวกัน
ครับผม
ไอ้เนาะเขาผู้ลุงมา
<laughs> น่าจะสั่งงานผิดคนครับ โอ้ทำงานเกินคาดนะครับ วันละหมื่นครับ อัดฟาง แดดนี่ย่างร้อนครับวันนี้ อากาศ <laughs> ลมเย็นๆจักหน่อยครับ แต่ว่าแดดนี่ร้อนครับสร้างมันบอกว่าเทอร์โบมันตัวเดียวกันครับกับของรถ Isuzu 1.9 นะครับ เทอร์โบรถยนต์ครับ เสียงนี่แบบดุดันไม่เกรงใจใครครับ จอห์นเดียร์ ว้าโดนเห็นเทื่อหนึ่งครับ รถจอห์นเดียร์อัดฟางครับ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นหน้างานดันแล้วก็ไถนะครับ แต่ว่ามันนี้พาเบิ่งหน้างานอัดฟางครับผม หาเงินนี่ <laughs> ว่ามันรถเกี่ยวครับ มือละหมื่นเลยเพิ่นว่านะครับ วันละ13,000นะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องจักรกลเท่านั้นว่าจะมีปัญหาบ่นะครับถ้าบ่มีปัญหาก็อัดได้เบิดมือครับ ขึ้นอยู่กับฟางเพิ่นว่านะครับฟางหนาก็ได้หลายครับ 40แรงครับ ตอนนี้ราคาน่าจะปรับขึ้นสูงครับจอห์นเดียร์ นะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ เฉพาะตัวรถนะครับรุ่นนี้น่าจะอยู่ประมาณ650,000พี่น้อง นะครับ ประมาณนั้น สำหรับ50กะ ราคา เฉพาะตัวรถครับ แต่ว่าสมือเพิ่นแถมใบมีดแถมผานครับแถมหรือจะบอกว่าเป็นแถมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่สำหรับ50แรงอยู่ที่780,000นะครับ <laughs> ราคาขึ้นมาถือว่าสูงนะครับพอสมควรเลย เดี๋ยวน่าจะไม่มีปัญหาครับในเรื่องของความร้อนครับมื้อนี้ก็ อัดมานี่ประมาณ2ชั่วโมงได้ครับ ความร้อนยังปกติครับ ความร้อนยังถือว่าปกตินะครับ เสียงจะบ่เหมือนจะบ่ปูเหมือน5050D ใส่ข้อปูนะครับเทอร์โบจากโรงงานจะเสียงออกเป็นลูกๆครับ แต่ว่าแล้วก็ ช่วงปลายๆนี่รอบประมาณ1,500ท้องคันเร่งนี่จะเทอร์โบดังครับ แต่ว่าอันนี้ก็ จะฟีดฟาดฟีดฟาดครับ คือจะผมว่าล่ะเหมือนเครื่อง คอมมันเร็วนะครับ เครื่อง10ล้อมันเสียงมันนะครับ ประมาณนั้น ยางน้ำก็บ่ทันนะครับ <laughs> ยางไทยก็ไปก็มานี่แหละนะครับ โอ้เร็วจัดเลยครับ อัดแป๊บเดียวครับแต่บักหลายก้อนเลย ก้อนละ15บาทครับ ทางอำนาจเจริญ อำเภอเมืองครับ ก้อนละ15บาท น้ำมันก็เบิดมือละ800ครับ <laughs> 800นี่คือยังมันติดเทอร์โบเลยครับ แต่ว่า มื้อนี้ คือโรงงานแรกครับสำหรับติดเทอร์โบ แต่ว่าน้ำมันก็ ต้องลองเบิ่งครับว่าจะเบิดมื้อละจักบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานอัดแนวก็บ่เปลืองปานใดครับ ผมว่ามันสิบ่เปลืองเท่างานตีดิน ตีดินนี่ น่าจะกินกว่าครับเหนื่อยกว่า เดี๋ยวขอส่งท้ายครับสำหรับคลิป นี้นะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับ 5040D ติดเทอร์โบครับ เดี๋ยวหลังจากจูนปั๊มจะมาเบิ่งใหม่พี่น้อง นะครับ ว่ากำลังจะสูสีกับ 5050D บ่นะครับ ตอนนี้กำลังก็ดีถือว่าดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังรอการจูนปั๊ม นะครับ เพื่อเพิ่มกำลังนะครับ เดี๋ยวผมเองจะมาลองเบิ่งครับ ว่ากำลังนะครับ จะสุดนะครับ เหมือน 5050D หรือเปล่า นะครับ หรืออาจจะแรงกว่านะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ